ก็ปุกใหญ่ๆก็มีข้างบน วันนี้ลุงวัดเป็นคนขึ้นไปละโอ้มันใหญ่ลำไปปุกใหญ่ลำปุกงามลำไป ลุงวัดอดบ่ได้ละโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ งามงามตัว อ่ะ สุกพร้อมกันหมดเลย วันก่อนไปซ่อเห็ดแดงวัดแดงขนาดละปั๊บวันนี้เงาะสุกซ้ำแดงเลยเฮ้ย โอ้โหแดงแดง เก็บอยู่สามสิบนาที ได้ละหนึ่งหาบโอ้ย งามงาม อ๋อยกใส่รถยกใส่รถมา ยกใส่รถ ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาชมในลุงวัดเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมา ภายในบริเวณสวนของพี่สาว วันนี้ลุงวัดจะปาท่านผู้ชมมา ผ่อดอกบัวสวรรค์แล้วก็มาเก็บ ผลไม้ โดย การแอวสวนของลุงวัดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลุงวัดขอขอเชิญท่านผู้ชม รับชมกับลุงวัดไปพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้ลุงวัดก็จะได้พาท่านผู้ชม เข้ามาแอว แล้วก็มาเยี่ยมชม ในบริเวณสวนของพี่สาว ก็อยู่บ้านหมู่บ้านข้างๆกัน ก็เป็นสวน หลายๆอย่างสวนผสมผสานก็มีการปลูกไม้ผล แล้วก็มีการปลูกดอก ห้องวันบัวสวรรค์ ก็คือดอก สำหรับจัดแต่งทั่วไป ก็มีลายอยู่พี่สาวมันก็ปลูกไว้หลายสี มีทั้งสี แดงสีชมพู ก็ซึ่งเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมปลูกกัน แล้วก็ใจตกแต่งในงานทั่วๆไปก็มีหลายๆสี เขาจะหันว่างามขนาด ก็เนื่องจากว่าพี่สาวเพิ่นเก็บบ่ค่อยตัน แล้วก็ มีส่วนหลายตีตัวเนาะ ก็เลยได้เก็บ ขายของ แล้วก็มีหญ้าหกของ จะหันว่ามีหลายๆสี สีชมพูสี ส้ม แล้วก็มีไม้ผลที่ปลูก ในสวนตัว ก็เป็นจำพวกเงาะ กำลังสุก งามๆตอนนี้ก็คือเงาะ ก็ที่ปลูกได้ผลผลิตในตัว ของเมืองป้าวตอนนี้ก็มีเงาะ ที่ว่า ปลูกแพร่หลายเหมือนกัน ตัวเอกลักษณ์ของเงาะเมืองป้าวก็คือ เงาะจะมีรสกรอบหวาน แล้วก็ร่อนง่าย แค่อุกให้หน่อย หันว่าเงาะก็หน่วยดีเหมือนกัน ผลผลผลิตมาละก็คือปลูกมาละหลายปี เป็นสิบกว่าปีละ ผลผลิตก็มี ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ว่าเงาะกำลัง ออกสู่ท้องตลาด เขาจะหันว่า เงาะกำลังหน่วย นักๆ ก็สุกเต็มต้นเลย ก็ปลูกได้ผลผลิต เงาะก็ได้ผลผลิตมา กันมาหลายปีเหมือนกัน แต่ก็บอกจะว่าจะได้ผลผลิตทุกๆที่ไปที่ว่าปลูกก็คือ ในตัวอำเภอป้าวก็มีบรรยากาศที่ว่าแตกต่างกันไป บางพื้นที่ก็จะมีที่ชุ่มน้ำแล้วก็มีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปีอย่าง ตอนของปีสาวนี่เปิ่น ก็คือ มีความเย็นความชื้นตลอดทั้งปี จึงมีเงาะหรือปลูกเงาะได้ หันมาหน่วยขนาด กำลังจะเริ่มสุกกัน ตัวนี้ก็วัดกันมาเก็บจอยปีเป็นตัว กำลังสุกๆที่สุกได้ตีก็มี เขาก็จะจิ้มกันไปตัว หน่วยขนาด ต้นต่ำๆก็ยัง ติดเลย ยังหน่วย ก็เป็นพื้นที่ใกล้ๆน้ำ โอ้ต้นนี้ก็หน่วยขนาด เทศกาลเงาะ หน่วยงามๆ ต้นยังแบบปอใหญ่ต่อใดเถื่อก็คือเขายังสามารถ เอื้อมเก็บได้อยู่ แล้วก็ต้นที่มันสุกหนักก็ยังมี กำลังเริ่มสุก บางต้นที่สุกเขาก็จะเก็บที่สุกๆก่อนไล่กันมา ต้นที่ยังบ่สุกดีเขาก็จะ ปล่อยไว้ก่อน ก็คือมันยังยังบ่ค่อยสุกดีแล้วก็ยังเก็บไว้ได้อยู่ ปลูกพวงใหญ่ๆ ก็ตอนนี้ก็ราคาแพงอยู่ สำหรับเงาะของเมืองเป้าก็คือตอนนี้ประมาณสี่สิบบาท ต่อกิโล เขาขายในตัว เขาไปส่งในตัวอำเภอก็คือ ประมาณสี่สิบบาท ก็กว้างขวาง บริเวณสวนกว้างขวาง แต่ส่วนมากก็จะเป็นสวนเงาะ ก็จะมีสลับกันไปคือติดผ่องกับติดผ่อง อาจจะว่าต้นหันว่าต้นนี้ติดขนาด ต้นนี้ติดขนาดเลย โอ้โหต้นนี้สำนวยขนาดอะ ต้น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 นี้เน็ต ต้นนี้หน่วยนักขนาด โอ้ ต้นนี้สุกตัว ต้นนี้หน่วยนักต้นนี้หน่วยนัก โอ้แดงไปหมด ก็ยังต่ำๆอยู่ เอื้อมได้อยู่ได้ โอ้ม่วนขนาดเนอะสวนนะ เงาะก่อนนัก โอ้ โอ้ป้าบัวลองก็มาตัววันนี้
ปลูกนะ
มาเก็บเงาะ
ฝนก็บ่จ้าง
เงาะงามงาม
<laughs> กลัวเอาหัวไปจุ่มน้ำ
โอ้ตัวนี้สุกขนาดละมันสุกขนาดละอะ
นี่นะ
ตัวนี้ อ่า เอาละเขาจะ สิมันลงมาก่อนเนาะ อืมสิก็ง่าย จิ้มได้เนาะ
ชิมได้ชิมได้
ฮะจิ้มได้จิ้มได้ ปลอดสารพิษ
ก็สั่ง <laughs> หมดไปทำไง
โอ้สุกแดงเต็มต้นเลย เขาจะมีการจิ้มกันละ รู้ว่ามาถึงสวนถึงตีแล้วจิ้มละ เพราะมันจะกรอบหวาน ก็เป็นเอกลักษณ์ของเงาะเมืองป้าวโดยเฉพาะ ก็คือจะมีความกรอบแล้วก็หวานแล้วก็ร่อนตัว บติดเม็ด งามงาม ก็แพงจะมีขายในตลาดอำเภอป้าวนะครับใครสนใจมาเมืองป้าวมาแวะได้ในตลาด ก็แพงขายเงาะ ของเจ๊แดงเปิ่น
อาจจะมาสั่งก่อนก็ได้เด้อ ถ้าจะ มาจะเอาก็สั่งก่อนก็ได้
หรือใครสนใจก็ติดต่อที่ลุงวัตรเกิดเมินได้
อืม
ก็ปุ๊กใหญ่ๆก็มีข้างบน ตรงนี้ลุงวัดเป็นคนขึ้นไปละโอ้มันใหญ่ลำไปปุ๊กใหญ่ลำปุ๊กงามลำไป
ลุงว่าอดก็ได้
ลุงวัดอดบ่ได้ละโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ งามงามตัว อ่ะ สุกพร้อมกันหมดเลย ก็ยังว่ามันขึ้นบ่ใครตันเนาะ มันขึ้นบ่ใครตันตันใด
เอากับตัน อยู่
นักอยู่
เอาไปขายบ้านพูดเหรอ โอ้ยมันร้อนคือแดดสามวันเลย เก็บกับมันจะเอาไปวัดกันคือโอ้โหเนาะตัวมันจะ เออวันไปวัดลุงวัดกันนะเด้อ ฮะวันเข้าสานะพี่แดง
กันนักเต็มไปหมดโอ้ลุงวัดจะขออนุญาตเก็บสักกำกันเนอะ
ฮะพี่แดง
มีขึ้นอยู่บนเฮละปะตะ ขึ้นอยู่บนสวนเลยละดะขึ้นอยู่บนต้นไม้เฮละต้นเงาะเฮละ
นี่อะ
โอ้ปุกใหญ่ๆงามๆ
นี่ปลอดสารพิษ หมดหยาบหยาบ
ปลอดจากสารพิษสุดๆก็คือมีมดมีแมง มากขนาด เขาบ่ได้พ่นยุพ่นยาอย่างก็ตามธรรมชาติ
ดอก
วันก่อนไปซ่อเห็ดแดงหวัดแดงขนาดละปั๊บวันนี้เงาะสุกซ้ำแดงเลยเฮ้ย โอ้โหแดงแดง
โปรโมทโดยห้ามมาเอาดิ
ก็ใครสนใจนะครับในตลาดเปล่าครับแผงของแม่แดง ถามหาเงาะแม่แดง
ฝั่งลุงวัดเกิดมันกัน
หรือว่าสั่งลุงวัตรเกิดเมินก็ได้ ก็ส่ง ในราคา ถูกๆตามต้นทุนที่เขาผลิตได้ในสวนเพราะว่าเป็นเงาะจากสวนสดๆเอง
พอแล้วเปล่า เอานี่ก็มา
ฮะพวกนั้นไง โอ้ ลูกโอ้ พวกนั้นใหญ่ๆด่ะอันนี้ใหญ่ขนาดเลยโอ้ใหญ่แต่ใหญ่แต่ใหญ่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกำผมจะกำ เอาแล้วเนอะโอ้โห มันพวกใหญ่ดีพวกใหญ่ดี ก็รู้ว่าจิ้มมาละหลายกิโลละก็ต้องเสี่ยงหลายกิโลละ ถ้าประกันได้ว่าลำกรอบหวาน แล้วก็ร่อนดี ร่อนจากเม็ดดีขนาด เพราะฉะนั้นว่าลูกใหญ่ๆเต็มสองแก้นกับเต็มกำมือเลย เก็บอยู่สามสิบนาที ได้ละหนึ่งหาบโอ้ย งามๆ อ๋อยกใส่รถยกใส่รถมา ยกใส่รถสำหรับทุเรียนเขาก็ปลูกไว้อยู่ปีมันก็ปลูกไว้อยู่ หลายต้นเหมือนกัน สามสี่ต้น กำลัง ทดลองปลูกกัน ก็ยังบันหน่วยเตี่ย แต่คิดว่า ปีหน้าหรือว่าปีถัดๆไปอาจจะหน่วยอยู่ เพราะว่าในตีมันเป็นตีเย็น ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลาย ที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ยังได้ก็ดีก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ